ศูนย์ประสานงาน อพสท มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการฝึกอบรมปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตร ห้า องค์ประกอบงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน รุ่นที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา อาคาร สิบ ชั้น สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดี และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน อพสท กล่าวเปิดการฝึกอบรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์ยีมิน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน อพสท มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครกล่าวรายงาน การจัดอบรมในครั้งนี้ เพื่อสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจในแนวทางและฝึกปฏิบัติการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตร ห้า องค์ประกอบงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามแนวทางของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท โดยมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู อาจารย์ บุคลากรในสถานศึกษา จังหวัดนครพนม อุดรธานี ศรีสะเกษ ที่เป็นสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริในจังหวัดสกลนคร จำนวน เจ็ดสิบ คน เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง โดยศาลจังหวัดสกลนคร ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดสกลนคร พัฒนาการจังหวัดสกลนคร และธนาคารออมสิน เพื่อให้โอกาสประชาชนได้มีช่องทางยุติข้อพิพาทก่อนที่จะมีการฟ้องคดี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและเป็นธรรม จัดขึ้นณห้องประชุมอาคาร สิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน โดยศาลจังหวัดสกลนคร เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องคดี และการไกล่เกลี่ยออนไลน์เพื่อให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย เป็นทางเลือกในการยุติข้อพิพาทด้วยความสะดวกรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรม เสริมสร้างในการมีส่วนร่วมในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยมีอาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับโรงเรียนอนุบาลสกลนคร จัดกิจกรรมในโครงการส่งเสริมการดำเนินการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ค่ายวิชาการนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ณ หอประชุมจามจุรี สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ธราดลจิตจักร คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรกล่าวต้อนรับ และดอกเตอร์ชัยวัฒน์ วาทวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสกลนครเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด วิชา เพื่อให้นักเรียน คณะครู และบุคลากร ได้รับความรู้ทางวิชาการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ จากการจัดกิจกรรมตามฐานการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้ และนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ก้องภพชาอามาตย์ รองอธิการบดี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ สจพอ โดยนายวรากร ปานเพชร นายอำเภอกุดบาก ประธานกรรมการ สจพอ และโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา โดยนายไพบูลย์พจนา ผู้อำนวยการโรงเรียน และศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร โดยนายสรรัตน์ ปวริญญานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์ การลงนามความร่วมมือดังกล่าว เป็นความร่วมมือกันในการบูรณาการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มโอกาสและลดช่องว่างของการเข้าถึงการพัฒนาอาชีพ การศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้สนับสนุนระบบฐานข้อมูลครัวเรือนยากจนระดับพื้นที่ จากการสำรวจและการสอบทาน เพื่อนำไปใช้ในการวางแผน บริหารจัดการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาระบบส่งต่อความช่วยเหลือและการป้อนข้อมูลย้อนกลับ เชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมร่วมเปิดป้ายพื้นที่แปลงรวม และเยี่ยมชมแปลงผักของโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา
กุดบากอยู่รอด พอเพียงอย่างยั่งยืน
วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยงานบริหารบุคคลและนิติการ จัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมด้านวินัย การเงินการคลัง และการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ และผลประโยชน์ทับซ้อน ณ ห้องประชุมอาคาร สิบสาม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐพล ฤทธิธรรม รองอธิการบดีกล่าวรายงาน จากนั้นเป็นการบรรยายให้ความรู้โดยวิทยากร จากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ หก และสำนักงานปปช.จังหวัดสกลนคร การจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมด้านวินัยการเงินการคลัง และการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ และผลประโยชน์ทับซ้อน เพื่อให้บุคลากรในมหาวิทยาลัย มีความตระหนักถึงประโยชน์ส่วนรวมที่จะเกิดขึ้น ความโปร่งใสการป้องกันและการชัดเจนแห่งผลประโยชน์การทุจริตและการประพฤติมิชอบ และการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมที่ดี วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยกองพัฒนานักศึกษา ร่วมกับองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ จัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยอาจารย์ดอกเตอร์พรเทพเสถียรนพเก้า รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา กล่าวแสดงความยินดีพร้อมให้โอวาทแก่นักศึกษา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัฒนาสุวรรณไตร นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีคณะผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษารุ่นน้องร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษ โดยอาจารย์รัชเขตวิทย์เพ็ญ ประธานสถาบัน Intelligent Creation เจ้าของทอล์กโชว์ รัชเกตทอล์กโชว์เพื่อการกุศล โดยมีนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน และในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมถ่ายภาพหมู่ และการร่วมแสดงความยินดีจากญาติและเพื่อน เราไปชมภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจกันค่ะ
เข้าเดี๋ยววันนี้มาแล้ว เดินเลยครับเดินเลย